ธีระธรฌ์คลินิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะมาแนะนำวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่ทำคางแบบแผลนอกไปนะคะ อันดับแรกนะคะ ทางคลินิกเราจะให้เป็นตัวน้ำเกลือ เบตาดีน ขี้ผึ้งนะคะสำลีพันก้านแบบเซตแบบนี้เลย แล้วก็เป็นตัวแผ่นเจลประคบเย็นนะคะ อันดับแรกวิธีการทำแผลนะคะ ให้ใช้สำลีพันก้านนะคะ ชุบกับน้ำเกลือ ชุบให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดบริเวณแผล ที่คุณหมอเย็บคางด้านนอกนะคะ เช็ดจนกระทั่งไม่มีสะเก็ดเลือดติดนะคะ อย่าให้มีอะไรติดเลยให้เห็นเส้นไหมที่ชัดเจนนะคะ พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช็ดบ่อยๆนะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนสำลีพันก้านอันใหม่นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวยาเบตาดีน ชุบให้ชุ่มเหมือนกันนะคะ ชุบให้ชุ่มให้ทั่วเลย จากนั้นก็ซับไปที่บริเวณแผลนะคะ ยาเบตาดีนมันจะค่อนข้างแห้งไว เพราะฉะนั้นทิ้งเอาไว้ประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ พอเบตาดีนแห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้ตัวขี้ผึ้งนะคะ บีบใส่ตัวสำลีพันก้านเหมือนกันนะคะ อย่าใช้นิ้วมือนะคะ ใช้สำลีพันก้าน แล้วก็จากนั้นก็ทาไปบริเวณแผลหนาๆเลยนะคะ จากนั้นเราทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการประคบเย็นนะคะ 3 วันแรกเราจะให้เป็นตัวแผ่นเจลประคบเย็นตัวนี้ไป ให้แช่ช่องฟรีซนะคะ จนแข็งเป็นน้ำแข็งเลย จากนั้นก็นำตัวผ้าขนหนูนะคะ หรือว่าตัวทิชชู่นะคะ มาห่ออีกทีหนึ่งก็ได้ ประคบเย็นนะคะ บริเวณจุดที่1นะคะ แก้มสองข้างนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าผาก แล้วก็บริเวณคาง แต่อย่าโดนแผลนะคะ บริเวณคางด้านหน้านะคะ ข้างละ 5 วินาทีค่ะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 นะคะ วนไปเรื่อยๆนะคะ ประคบเย็นอย่างนี้บ่อยๆ จากนั้นพอเราทำประคบเย็นอย่างนี้ครบ 3 วันแล้วนะคะ เข้าสู่วันที่ 4 เราจะเอาแผ่นเจลประคบเย็นตัวนี้ไปแช่ในน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นอีกทีนึง แล้วก็นำมาประคบจุดเดียวกันวิธีเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องนอนหมอนสูง ห้ามนอนหมอนเตี้ยนะคะ เพื่อลดอาการบวม จากนั้น step ต่อไปจะเป็นการทานยานะคะ ทางคลินิกเราจะให้เป็นเซตยาไปนะคะ มี 4 ตัว อันดับแรกเป็นพูดในเรื่องของยาแก้ปวดก่อน อันนี้เป็นยาไอบูเฟนนะคะ เป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงนะคะ ทานตัวนี้นะคะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ เป็นยาหลังอาหาร ตัวนี้คือถ้าเกิดทานแล้วอาการปวดยังไม่หายไป ทางเราให้เป็นยาพาราเซตามอลทานควบคู่ไปด้วย ทานเวลาเดียวกันครั้งละ 1 เม็ดเหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะที่เรารู้จักกันดีนะคะ ถ้าเกิดใครที่ได้ไปเป็นเม็ดฟ้าขาวไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นตัวยาเดียวกันแต่ว่าแคปซูลสีไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง ตัวนี้คือทานครั้งละ 1 เม็ดนะคะ วันละ 3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารเหมือนกันทานเหมือนกับตัวยาแก้ปวดเลย ต่อไปอันดับสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวยาเม็ดสีชมพูเล็กๆ ตัวนี้นะคะ เป็นยาลดบวมนะคะ ทานครั้งละ 2 เม็ดวันละ 2 ครั้งนะคะ ทานเช้าแล้วก็เย็นหลังอาหารนะคะ ตัวนี้ พอเราทานยาเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการดูแลตัวเองถัดไปก็คืองดแสดงสีหน้าที่ชัดเจนนะคะ อย่าหัวเราะเยอะจนกระทั่งแผลปรินะคะ งดทานของแสลงต่างๆ เช่นของหมักดองส้มตำปูปลาร้าไข่โปรตีนต่างๆนะคะ จะทำให้แผลนูนได้ บุหรี่แอลกอฮอล์ทุกอย่างงดก่อน แล้วก็งดการออกกำลังกายอย่างหักโหมนะคะยังไงแอดมินก็ต้องฝากให้คนไข้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็มา follow up กับคุณหมอให้ครบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ